คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันนี้คนไทยที่อาศัยแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในสหรัฐอเมริกานั้นมีจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ หลายคนเนี่ยที่ไปเรียนหนังสือนะครับ หลายคนก็ไปทำงาน หลายคนมีธุรกิจอยู่ที่นั่นด้วย อยากรู้จริงๆเลยนะครับว่าท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้นะพวกเขากำลังต้องเผชิญกับภาวะความยากลำบากอะไรบ้างในชีวิต จะเหมือนกับที่เรากำลังเผชิญอยู่แบบนี้ที่เมืองไทยหรือเปล่า แต่อย่าลืมนะครับว่าจำนวนตัวเลขของผู้เสียชีวิตนะครับรวมไปถึงจำนวนผู้ติดเชื้อในสหรัฐเนี่ยพุ่งสูงหนักมากคนติดเชื้อคือเกิน สามแสน คนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และที่นิวยอร์กก็เป็นฮอตสปอตอันดับหนึ่งอีกด้วย เจ้าอยากรู้มากเลยนะครับว่าคนไทยที่อยู่ที่นั่นมีจำนวนมากแค่ไหนหรือยังไงนะครับที่ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่เสี่ยงสูง รวมไปถึงนะครับหลายคนที่มีธุรกิจได้รับผลกระทบ แล้วเขาได้รับการเยียวยาจากทางรัฐบาลอย่างไร และที่สำคัญหลายคนที่ต้องการจะเดินทางกลับประเทศไทยเนี่ยต้องเผชิญกับปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้าง เพราะว่าเท่าที่เราเห็นในข่าวนะที่ผ่านมาก็มีความโกลาหลเกิดขึ้นหนักมากเช่นเดียวกันสำหรับคนที่ต้องการเดินทางกลับบ้าน วันนี้เราไปหาคำตอบกันนะครับจาก Voice of America หรือ VOA รายงานส่งตรงมาให้ Voice Online นะครับจากทางสหรัฐครับ
ข้อมูลล่าสุดตอนนี้นะคะ ปัจจุบันมีคนไทยที่พำนักอยู่ในอเมริกาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน คนนะคะ มีนักศึกษาและนักเรียนที่เรียนอยู่ที่นี่ประมาณ หกพันหกร้อย คนค่ะ นอกจากนี้ยังมีชมรมมีสมาคมไทยอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า สมาคม ทั่วอเมริกาด้วยตามข้อมูลของสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงวอชิงตันนะคะ ที่น่าสนใจก็คือในเขตดูแลทั้ง สี่ แห่งของสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงวอชิงตัน รวมถึงสถานกงสุลอีก สาม แห่งเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่นครนิวยอร์ก นครชิคาโก นครลอสแองเจลิสนะคะ รวมถึงกรุงวอชิงตันเอง ส่วนใหญ่แล้วต่างก็เป็นฮอตสปอตของการระบาดของโควิด สิบเก้า กันทั้งสิ้นนะคะ ไปดูที่นครนิวยอร์กค่ะ ตอนนี้มีคนไทยอยู่ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน คนนะคะ แต่พบผู้ติดเชื้อที่นั่นประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนเข้าไปแล้ว นครชิคาโกค่ะมีคนไทยอยู่ ห้าหมื่น คนค่ะ แต่พบผู้ติดเชื้อที่นั่นประมาณ สามหมื่น คน ส่วนที่นครลอสแองเจลิสค่ะมีคนไทยอยู่เยอะประมาณ สามแสน คนด้วยกันนะคะ แต่พบผู้ติดเชื้ออยู่ประมาณ สองหมื่นหกพัน คน ส่วนที่กรุงวอชิงตันค่ะมีคนไทยอยู่ประมาณ แปดหมื่นหกพัน คนนะคะ ขณะที่พบผู้ติดเชื้ออยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน คนด้วยกันค่ะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นคนไทยที่พำนักอยู่ในอเมริกาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ทุกคนสามารถเข้าถึงการเยียวยาจากรัฐบาลสหรัฐภายใต้กฎหมาย แคร์ Act เพื่อรับมือกับโควิด สิบเก้า ได้นะคะ อย่างในกรณีของภาคธุรกิจเองเนี่ย รัฐบาลสหรัฐได้กันเงินเอาไว้ สาม แสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์นะคะ ในการรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่จะสะเทือนภาคธุรกิจอย่างมากนะคะ สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งในเงินก้อนนี้ก็คือเงินช่วยเหลือที่เรียกกันว่า Paycheck Protection Program หรือเรียกกันสั้นๆว่า พี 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 นะคะ ตรงตัวเลย เข้ามาช่วยเหลือธุรกิจขนาดย่อมโดยเฉพาะนะคะ ให้สามารถจ่ายเงินเดือนพนักงานหรือลูกจ้างได้ รวมถึงจ่ายค่าเช่า และให้ดอกเบี้ยต่ำนะคะ สำหรับเงินกู้ที่ออกมาช่วยเหลือ ความน่าสนใจของ พี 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 ก็คือว่ามีข้อจำกัดที่น้อยกว่าเงินกู้ เอส บี เอ ที่ทางรัฐบาลสหรัฐเคยให้ไปก่อนหน้านี้ในการรับมือกับโควิด สิบเก้า นะคะ ดังนั้นภาคธุรกิจไทยที่ดำเนินอยู่ในอเมริกาไม่ต้องตกใจ ถ้าคุณมีคุณสมบัติที่ตรงตามเกณฑ์ของรัฐบาลสหรัฐกำหนดแล้ว คุณสามารถเข้าถึงเงินเยียวยาได้ค่ะ เรื่องนี้เป็นประเด็นที่คนไทยในต่างแดนตื่นตัวกันมาสักพักแล้วนะคะ หลังจากที่ทางสำนักการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยได้มีการออกข้อกำหนดใหม่ขึ้นมา ว่าถ้าคนไทยรวมถึงชาวต่างชาติที่ต้องการจะเดินทางไปยังประเทศไทย จะต้องมีเอกสารสำคัญเพิ่มเติมขึ้นมา นั่นคือหนังสือรับรองการเดินทางที่ออกโดยสถานทูตรวมถึงสถานกงสุลนะคะ นอกจากนี้ก็ต้องมีใบรับรองแพทย์ Fit to Fly ด้วยในเรื่องนี้ VOA ไทยไปสอบถามทางสถานทูตณกรุงวอชิงตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ข้อมูลว่ายังคงเปิดให้บริการประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงมีสายด่วนฮอตไลน์ในกรณีฉุกเฉินด้วยนะคะ แต่ประเด็นที่เกิดขึ้นล่าสุดก็คือ ในการขอข้อมูลนี้จะต้องปิดระบบการขอข้อมูลออนไลน์เป็นการชั่วคราวไปจนถึง สิบห้า เมษายนนี้นะคะ ขณะที่กฎระเบียบใหม่ที่ออกมาของกปท.ก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยว่าห้ามสายการบินจากต่างชาติบินเข้าประเทศไทย ยิงยาวไปจนถึง สิบแปด เมษายนนี้เลยนะคะ ดังนั้นชาวไทยในต่างแดนที่ต้องการจะเดินทางกลับประเทศ ในช่วงนี้ควรต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด และรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ได้คำตอบกันไปครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณ Voice of America ด้วยนะครับ รายงานตรงมาจากสหรัฐเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งนักข่าวของ Voice of America เนี่ยไม่ได้อยู่แค่ที่ ดี ซี อย่างเดียวนะครับ ยังอยู่ในหลายมลรัฐด้วย เวลามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ติดตามได้เลยนะครับ เราจะทำงานร่วมกันนะครับนำเสนอข้อมูลที่น่าสนใจในภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ ส่งตรงถึงมือคุณผู้ชมแน่นอนนะครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันคลิปหน้ากับ TheTOPPICK ครับ